สบายดีป้าลุง พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่า มื้อนี้ก็ตอนเช้าๆ ป้าลุงให้ได้เลาะลงห้วยมื้อนี้ แม่น้องมอส น้องเยี้ยม น้องบี้ น้องมอส ลงมาเลาะห้วยป้าลุงเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาขุดมัน แต่จักสิได้จักบ่ได้ น้องมอสก็บ่ฮู้ ถ้าลุ้นกันเด้อป้าลุงเด้อ น้องมอสก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ น้องบี้ก็มานำอีก หาขุดมันแถวห้วย จักขุดมันหยังแม่ ขุดมันอีหืบเพิ่นว่า น้องมอสก็บ่ฮู้ว่ามันจะมีหรือบ่มี เพิ่น โอ้ย มาฮอดน้องบี้ก็มาคือกันป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มาก่อนนะ
ใช่น้องบี้ โอ้ย มาสบายดีป้าลุงเร็ว ไปไสน่ะฮะ
พี่อีกแล้ว
น้องบี้ก็มานำอีก ขุดหยังนั่นน่ะ โอ้ น้องเยี่ยมขุดกับป้าลุงเขาว่าเพิ่นขุดหยัง จิหล่อบ่ หรือขุดมัน โอ้ น้ำพัดไปละแป้นไปเลยเนาะ เห็ดก่อไปเบิดเลย เบิดเลย
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่ป้าลุง
น้องเยี่ยมป้าลุงเอ้ย ขุดมัน มันเนี่ยมันเป็นเครือแบบใด เออ นี่เครือมัน นี่ป้าลุง เครือมันอีหืบ เห็นหัวมันอยู่ บ่เห็นง่ายบ่
โอ้ ไปถือเป็นหางผูก เสียดาย
สิได้อยู่บ่มันอีหืบนี่
ไปกดมาเลยมันคือได้อีก
เออ มีสิมีอยู่บ่
เป็นหยังมันสิบ่มี
ใช่ใช่
ยิงแค่ละเทิงเลยเนาะ
เออ หาเบิ่งกับป้าลุงเอ้ย เครือ อันก็สิแม่นแต่ว่านี่ ตัวนี้ เครือนะ เครือมันเป็นใบแนวนี้เนาะ ป้าลุง ใบไปกาวใจบ่อยาก ใบ เครือเนาะ น้องมอสบ่ฮู้แล้วมันหืบอยู่แถวห้วย
เอาไปเฮ็ดหวาน
เอาไปเฮ็ดหวาน อย่ามาขุดไปเฮ็ดหวานนะ อิหยังนะ คือหา อย่ามาขุดไปเฮ็ดหวานป้าลุงเอ้ย
ปีกายนี่ก็มาขุด
ปีกายนี่ก็มาขุดวะ
แล้วก็ตาหนึ่ง
เออ ไปเฮ็ดหวานกิน ป้าลุงเอ้ย แซ่บ เอาเห็ด เห็ดป้าลุงเอ้ย โอ้ เห็ดก่อ นี่ ตัวงามอีหลี เออ นี่ป้าลุง เห็ดก่อ มันยังมีอยู่เนาะ น้ำพัดไปบ่เบิด เอาอยู่ เอ้า ตีนเหี่ย จะพาน้องบี้ก่อนแม่เอ้ย ป้าลุงเอ้ย เพิ่นเฮ็ดหยัง โอ้ เชื่อกับแฟนเบิดตะกี้ โอ้โห โขกเนาะแม่ น้ำไปเบิดเลย อันนี้แม่เฮ็ดนี่ จับมา ขุดจิตโป้มปะลุงเอ้ย เนี่ย บ่ได้ซ้ำ เออ ขุดจิตโป้ม ขุดจิตหล่อปะลุงเอ้ย
ขุดจิตหล่อ
เห็นยังเอาเบิดเนาะ
เห็นยังเอาเบิด
มืดนั่นต้นวันหาเห็ดกลางคืน เอาในนี่แหละปะลุง เดี๋ยวมาไปเบิ่ง มันเอาเห็ดนะ นี่ เอาในนี่ปะลุงเอ้ย เก็บเอาแถวนี้ ในทางในนี่ เก็บเอาเห็ดปวกน้องเหยียบมัน ไปมาไว้ ฮะ โอ้ย มันเบิดเลย มันเบิดยามเลย โอ้ น้องวีนี่ก็ดูคือกันนะปะลุงเอ้ย ถ้าก็อยากไปนำน้องบีนี่ ได้เยอะ มันยืบนะ เบิ่งน้องเหยียบก่อน เพิ่นได้แล้วบ่ปะลุง แมงโอดก็เบิดเลย ว่าจังได๋ได้อยู่ เห็นแล้ว เห็นแล้วนี่ ป๊อ ขุดบักเลิกหนึ่งปะลุงเอ้ย ขุดบักเลิกหนึ่ง ยังบ่เห็น
มื้อนะ เจ้าสิถ่วมหัว ไปขุดมื้อนะ
ขุดกับไผ
ขุดกับยิว
แล้วได้อีกซะ ถ้าเบิ่งต้นเพิ่นได้เด้อปะลุงเด้อ ถึงแล้วปะลุงเอ้ย เออ ต้องเหยียบหักขึ้นมา มันน้อยๆหนึ่งนี่ใช่ปลายมันน่ะ เอ้า มีลุ่มบ่
มันกดยังบ่แทงมันเลย มันเครือเนาะ
นี่น้อยเดียวบ่เบิ่งใช่ไหม เออ
เครือมันหน่อยนะ มันบ่
นี่ปะลุงเอ้ย บ่ได้ใหญ่เนาะ
สมเครือมัน
เออ หาเครือใหญ่ซะ
หาเครือใหญ่อะ หาแขน
นี่เครือนี่แม่นอยู่ น้องมอนก็บ่ฮู้ เอ้ย นั่นเนาะ ยันบ่แม่นดอก ยังคือถมเลย เนาะ หาต่อไป
เปล่าหาดอนเดียวนี่ก็เหลือกิน
เย้ควายยิดโป้แม่ กุดกุด เห็นยังอ๋อนั่นปะลุงขวดขวดตันเถียงปะลุงเอ้ย ขวายจิตหล่อ เฮ็ดจิหล่อกุดจิหล่อเนาะ
กิโลคนกิโล
น้องพี่ปะลุงเอ้ย เฮ็ดเอาเฮ็ดจิหล่อกุดเนาะ
กิโลคนกิโล
พามาเลาะป่ามือนี่เลาะห้วยปะลุงเอ้ย ขุดมาขุดมัน
โอ้
ยัง ขุดมันไปเห็ดหวานเพิ่นว่าน้องเยียบอยากกินหวาน เลยลงทุนมาขุดมัน เห็นแล้วบ่เครือมันน่ะ เยี่ยมคนมันบ่ เออคือใหญ่อยู่สัตว์ตัวนี้ โอ้อยู่เหงาไว้สิได้อยู่บ่ตัวนี้ปะลุงเอ้ย อยู่เหงาไม้อยู่สิได้อยู่บ่นี่
จ้า
สิได้อยู่บ่มันอยู่เหงาไม้แต่หัวเห็นหัวมันอยู่ ถ่ายรุ่นถ่ายส้มกันปะลุงเอ้ยเห็นน้องยามได้น้องมาสิถ่ายให้เบิ่งกันปะลุงเอ้ยถึงแล้วเพิ่นว่าเพิ่นถึงเลย นี่เยี่ยมว่าเยี่ยมถึง โอ้ น้องบีก็บ่เผาอี ใช่ไหม ถึงนี่จ้ะนะ
ดึง
ดูคนเยี่ยมก่อน อ๋อตัวดึงขึ้นมาโลดผู้
เหี้ยมา
ปาดคนเยี่ยมดึงขึ้นมาเลยปะลุงเอ้ย
โอ้ย เอาให้แม่ตัวนี้ตัวนี้บ่เอา
ถึงแล้วแม่ของเจ้า
ของฉันบ่ได้
น้องเยี่ยมมาถึงเลย แม่น้องมดก็ถึงแล้วโอ้น้องบี้เบิ้ง
ตุ๊กตา
น้องบี้อ่ะเย่ เดี๋ยวมาเบิ่งของแม่น้องมอสเพิ่นถึงแล้วบ่ปะลุงว่าสิได้คือน้องเยี่ยมอยู่บ่ เออให้แล้ว
บ่คือแหน่แท้ของกู
ถึงแล้วจะได้คือน้องเยี่ยมอยู่บ่ ถ้ารุ่นก็เพิ่นสิได้คือน้องเยี่ยมอยู่บ่ปะลุงโจกอะไรบ้านี่
หัวเก่า
มันแน่นปะลุงเอ้ยเพิ่นว่ามันแน่น
เป็นหัวเก่ามันจะ
อันนี้
นี่แหละมันดึงขึ้นมานะ
อันนี้
หัวเก่านะ
หัวเก่า
โอ้นี่แหน่น
มันแน่นบ่ถึงแล้วมันแน่น
หักบ่ได้สัก
ต้นหยังแม่
กุนมัน
ต้น มันหยัง
มันเป็นมันเก่าเนาะ มันเก่าแล้วกินกับบ่แซ่บ มัน
ได้เลย จุกขึ้นมา
แต่เครื่องเดียว
เออได้แต่ครึ่งเดียวปะลุงเอ้ย ของแม่น้องมอสได้ครึ่งเดียว
เป็นมันอะไร
โอ้ยได้มันได้หัวเก่าลุงเอ้ย
เป็นหัวใหม่หนูครับ
เห็นนี่แหละ
บ่เอานะลูก ไว้กระเป๋า
เครือใหญ่ดีตัวนี้ น้องเยี้ยมมาขุดตัวนี้บัดนี้ เพิ่นขุดไว้นะมันเลิก เพิ่นปาไว้ก่อน เพิ่นไปขุดใหม่
บกไม่ใช่
น้องยันบก อ่ะ ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งใหม่เด้อป้าลุงเด้อ น้องเยี้ยมว่าได้อีกแล้วป้าลุงเอ้ย ไม่ใช่ อ๋อ โต โคตรงามเลยป้าลุงเอ้ย สับเอาบ่นี่
สับเอาแล้วขุด
ตัวบักใหญ่เนาะ
เอา
โต มา น้องบี้อยากได้ โต เห็นก็ไป โอ้ย มันหก เบิ่งผลงานก่อนป้าลุงเอ้ย เพิ่นได้หลายแล้วบ่
ของตีนเจ้า
เอ้า น้องบี้เฮ็ดหักป้าลุงเอ้ย
มา มา พี่ พี่ พี่
น้องบี้เฮ็ดหัก อุ้ย ว่าซั่น โต
งาน สิพอต้มเลยพี่น้องเอ้ย
ที่นี่ป้าลุงผลงานเฮา สิพอเฮ็ดหวานแล้วเนาะ
พอเฮ็ดหวานแล้ว
เอาอีกบ่หลาย
อันนี้
เอาอีกสองสามเครือก็พอเฮ็ดหวานเนาะ หาขุดแต่นี่ให้พอเฮ็ดหวานหยัง เมือป้าลุงเอ้ย ตัว อันนี้ก็บองเขาขุดคือกันนะป้าลุง เขาก็ให้เฮ็ดหวานคือกัน น้องเยี้ยมมาห้ามื้อแล้วก็ได้ต้มกินกับน้ำตาล นี่ผู้ชม อ๋อ ป้าลุงฮอดนี่น้องมอสจะขอลาปิดคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมอสเด้อป้าลุง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี